สวัสดีจ้า กลับมาพบกับหน่อยซ่าพาแซ่บแล้วจ้า วันนี้หน่อยซ่าพาแซ่บพามากินเมนูตำเส้นเล็ก แล้วก็มีหมูยอนะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่หมูยอจ้ะ หมูยอ มีแคบหมู มีหอมแดงนะจ๊ะเนาะ มีทั้งดอง มีหอม โทษที เมื่อกี้หันไปเบิ่ง <laughs> คนเดินผ่านบ้าน อันนี้เป็นถั่ว วาซาบิถั่วค่ะ แล้วก็มีถั่วงอกจ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณนะคะเนาะ สำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้นะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้แหน่เด้อจ้า มาจ้า ทุกคนมาแซ่บนำกันเลยจ้า ตำเส้นเล็กเยอะๆ เลยวันนี้ เส้นเล็กแห้ง เส้นเล็กของเขาเนี่ย เป็นเส้นเล็กแห้ง มันสด เส้นเขาก็เลยเบิ่งบ่แบบเหนียวนุ่มคือของเรา ไม่รู้ เส้นใส่หลายอยู่เด้อ ใส่เบิด เครื่องเคียงหลายเลย แน่นหลาย อยากถ่ายนอกบ้านให้เบิ่งจ้ะ บรรยากาศนอกบ้าน นั่งกับบรรยากาศนอกบ้าน แต่ว่าหิมะตก ช่วงนี้หนาว หอมดองนี่ เอาไปย่างเนาะ ย่างก่อนค่อยดอง หมูยอแซ่บจ้ะ หมูยอมีหนังพร้อม ซื้อมาร้านไทย แท่งนี้ครึ่งนึงที่ว่าใส่ไปได้ครึ่งนึงจ้ะ มีความใหญ่ของเขาเหลือครึ่งนึงที่เหลือ ราคาจำบ่ได้ว่า 85 หรือ 89 โครนนี่แหละ วาซาบิถั่ว ขึ้นดังเลยพี่น้อง มื้อนี้อาหารเขาวางมีแดกเลย บ่ได้วางได้ยาวแล้วค่ะเนาะ ไม่อ้วนก็คงไม่ได้อะ มันเปิดไฟหอมมาเปิด หอมดองแซ่บ เปรี้ยวหวาน หมูยอแท่งหนึ่ง กินคนเดียว อื้อหือ เหตุผลที่ต้องทำงานหนัก เพราะว่าต้องหาเลี้ยงตัวเอง หนัง ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยเล็มทีหลังนะจ๊ะเนาะ เวลาหลายแล้วจ้ะ ไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายจ้า